All that scratching is making me itch.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเดม IPD นะฮะ วันนี้ครับฮีโร่ที่ผมจะมาเล่นคือ Bright นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ฮีโร่ตัวนี้นะฮะเป็นฮีโร่ที่สามารถตีระยะไกลและระยะใกล้ได้เลยนะครับผม มี skill เอาตัวรอดพอสมควรเนาะ วันนี้ผมก็จะลองมาเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอดีเพื่อนแนะนำมาอีกทีนะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่าครับ โอเค let's go
Rui, let's go on a trip once this is over.
ไปด้วยกัน
I fix what I see. Even though Edris is gone,
Our middle lane tower is under attack.
The most beautiful sight is a world without war. You can't outrun light. Even though Edris is gone, I can still hear him. You can't outrun light.
จังหวะนี้นะครับผมมารอเลนกลางนะฮะเพื่อจะดักตบ เลนกลางนะ
The most beautiful sight is a world without war.
แต่ไม่ออกจากป้อมสักทีนะครับ จะทำ ไงต่อนะ ไปเลนล่างดีกว่านะฮะ
Dragon and Slayer have appeared.
Even though Edris is gone,
เฮ้ยหลงป่าหนึ่ง
I can still. I hope you come back better than last time.
นะฮะ จังหวะนี้ ต้องได้ครับจังหวะนี้ ตีฮะตีฮะโอ้ได้มา2คิวครับ ชิวๆไป จังหวะนี้เพื่อนจะบอกว่าลาดไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มต่อ
Lane tower is under attack.
หาของนิดนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวเล่นในป่าสักแป๊บนึงก่อน มี อะไรไหมเฮ้ยเพิ่งออกจากป่าไปนี่หว่า
Can you accept such power?
โอเคเดี๋ยวผมวนไปเลนกลางนะ
An ally has been defeated.
น่าสนจังเลยอ่ะขอสักตัวได้ไหมเพื่อน
Middle lane tower is under attack.
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ป่าบนนะฮะจังหวะนี้ป่าบนมี ดักตบกันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมตามไป เสริมเพื่อนก่อน ออกจากป่าทำไมนี่วะ ฟาร์มครับจังหวะนี้ฟาร์มไปก่อน โอเคครับเพื่อนเลือกนะฮะเดี๋ยว
I fix what I see.
ตามไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันจังหวะนี้ครับโดดไป อันตีฮะตี ได้สองไหมไม่ได้ครับ ทำไมไม่ได้นะ เอาไงต่อดีจังหวะนี้เข้าป้อมเข้าป้อมอุ้ยเชี่ยไม่โดนโอ้โหโดนป้อมตีฮะจังหวะนี้ตายแบบโง่ๆไปหนึ่งตัวครับ เกิดมาแล้วนะฮะต้องเอาคืนเอาคืนครับจังหวะนี้เอาคืนเอาคืนเอาไงต่อพวกเอาไงต่อหนีเหรอหนีเหรอมาดิ เข้ามาดิครับ ยังไม่กลับต่อครับจังหวะนี้ เอาวัดครับวัดหนึ่งหนึ่งกับผมนะจังหวะนี้ ไม่เหลือฮะอุ้ยเยอะเยอะเยอะเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน
Even though Edris is gone, I can still hear him. Can you accept such power?
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
I fix what I see. Creature has awakened again.
เอ๊ะเห็นแวบๆมีใครวิ่งผ่านไปจังหวะนี้เอาวัดเหรอฮะมาดิครับมาดิอุ้ยสองว่ะไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ถอยถอยถอย นะ เราเน้น save นะครับต้อง save ไว้ก่อนเนาะ
Can you accept such power?
เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าเราแจกก็ไม่ได้ เอามาของแป๊บนึงนะฮะ กำลังไปนะเพื่อนล่างเนี่ยรอแป๊บ นึง
I fix what I see.
จังหวะนี้ต้องได้ฮะจังหวะนี้เอาดิครับมาดิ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 เอาไปไหนไปไหนพวกไปไหนรอแป๊บนึงไปไหนครับรอหน่อย รีบไปไหนครับ
Amazing!
Even though Edris is gone, I can still hear him.
An ally has been defeated.
เลนกลางก่อนนะฮะ อุ้ยเชี่ยเจ็บ อุ้ยหนีดีครับ หนีหนีหนี รอดไหมรอดไหมรอดไหมรอดสิครับ โอ้ยอีกนิดนึง <laughs> เฮ้ยในป่ามีในป่ามีกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเจอกันพวกขอเลือดแป๊บนึง รอเลยรอเลยกลางอ่ะ ขอเลือดแป๊บนึง อะไรครับเนี่ย กดติดอันติเฉยเลย
I fix what I see.
<laughs> กดอันติเล่นเฉย โอเคผมเคลียร์ดัน เคลียร์คลิปกลางก่อนแล้วกัน โอ้ไปไหนดีเนี่ย บนก็บวกกลางก็บวก บนกันแล้วกันใกล้กว่า ยังไงต่อ บนถอยไหม ถ้าไม่ถอยผมจะตามนะ ถอยไหม ถอยไหม ถอยไหมมาเพื่อน ไปไปถอยไหม ปึ๊บ เออ ถอยมาหน่อยไหม
For I had no choice.
ป้อมได้นะเพื่อน เอาป้อมเลยแล้วกัน เคลียร์ เอาไงดี เอาดีครับ มาดิ ไหนๆก็มาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยโคตรเจ็บเลย เจ็บปะ เจ็บปะ 2-1 3-1 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย พลาดไปฮะ จังหวะนี้นะฮะ 3-2 เนาะ ไม่ไหว พลาดไป มีแค้นนะฮะ ต้องเอาคืนนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวขอบัฟแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเจอกัน กลางฮะ เดี๋ยวเจอกลางแล้ว แวบๆ จังหวะนี้ต้องเอาคืน
Again.
เมื่อกี้ทำใครครับ ทำเขาเหรอ ทำเขาเหรอ ตัวเอง ตัวเองไปไหน ตัวเองจะไปไหน ตัวเองทำเขาก่อนนะ จังหวะนี้นะครับ เพื่อนเชิญมา วาร์ป เอ้ยเชี่ย เยอะ โอ้ย วาร์ปผิดที่ครับ โอ้โห
Minchung Horen Ini. I fix what I see.
ฟารินครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ โอ้ฟารินหายฮะ จังหวะนี้ลงมาล่างหาฟาริน ไปตามครับตาม
You meet interesting people on a rough adventure.
กลางเต็มเลยฮะ ขอทีนึงทีนึงครับทีนึง2ตัวฮะจังหวะนี้3ตัวได้ไหม ปึ๊บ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 โอ้ยไม่ได้ฮะเสียดายไปจังหวะนี้ อย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้นะ โอ้ยเพื่อนก็เจ็บเหมือนกันฮะ score kill ตอนนี้นะครับฆ่า12นะครับตาย4นะฮะ ฮีโร่ตัวนี้นะฮะผมว่าเป็นฮีโร่ที่แบบน่าเล่นพอสมควรนะครับ เป็นครั้งแรกของผมนะครับกับฮีโร่ตัวนี้นะ score kill แล้วแบบ การช่วยเหลืออะไรแบบนี้ผมว่าโอเคเลยตัวนี้ ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้ลองเล่นกันดูนะฮะอาจจะเป็นฮีโร่ ชื่นชอบของใครหลายๆคนเนาะ จังหวะนี้ขอหน่อยเถอะมาดิเพื่อนมาดิ มาหน่อยครับตามมาตามมาตามมา ตามมาหน่อย ตามมารอเพื่อนซ้อนจังหวะนี้ต่อดิฮะ ulti มา ไม่เหลือครับ ส่งกลับบ้านเก่าไปแล้วหนึ่ง เอาไงต่อฮะจังหวะนี้ เอาดันป้อมได้นะเนี่ยดันป้อมดีกว่าฮะเดี๋ยวผมดันป้อมกลางก่อนเนาะ จังหวะนี้บาแหลกต้องแตกครับ ปึ๊บปึ๊บแตกไปดีครับ ตามมาไหมพวกตามมาดิ ไม่ตามหรอไปตามฟาร์มป่าแป๊บ เอาไงดี ผมก็รอเพื่อนอยู่นะฮะ เฮ้ยมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เอาไงต่ออุ้ย อุ้ยโคตรเยอะ <laughs> โอ้ตกใจเลยฮะจังหวะนี้เยอะมากครับ ยืนรอกันเต็มเลย เดี๋ยวผมไปซ้อนเลนบนแป๊บนึงนะฮะจังหวะนี้โอ้ดันคลิปดันป้อม มังกรก็มาฮะเอาไงต่อ ดูจะเข้ายังไงเลยจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บอุ้ยโดนเจ็บอุ้ยโคตรแรงโดนอะไรวะ โอ้โห คือ ไม่ไหวครับ อ้าวแพ้ยังไงก่อนประเด็น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ